หวัดดีทุกคนกะเกียเปิดแอปพลิเคชันนะแล้วก็คิดว่าเฮ้ยวันนี้น่าจะฟ้าระเบิดนะแล้วก็โดยเราก็ confirm โดยการ ดูหลายๆส่วนในแอปพลิเคชันซึ่งเดี๋ยวจะมาบอกนะครับว่าเราใช้อะไรดูบ้างตอนนี้ก็เลยจะพิสูจน์ว่า สิ่งที่เราพูดเนี่ยถูกต้อง 100% ไหมนะครับไม่มีทางพิสูจน์ใดดีกว่าการไปถ่ายรูปจริงๆ เพราะฉะนั้นในตอนนี้เราจะตั้งชื่อว่า ถ่ายยังไงให้ฟ้าระเบิดนะครับ รู้ล่วงหน้าโปรดเรียกข้าวว่าหงเบ้งตกลงชื่อตอน <laughs> ยาวชิบหาย ก็ประมาณนั้นแหละรู้ล่วงหน้า ว่าฟ้าระเบิดเนี่ยจะเป็นเมื่อไหร่เนาะแล้วเราก็ไปถ่ายรูปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะจริงดั่งคำคุยโวไหมนะโอเคแล้วถ้ามันผิดพลาดยังไงเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นถ่ายทไวไลท์ยังไงให้สวยแล้วกัน <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกัน วัดอรุณ
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะได้ทไวไลท์หรือเปล่าจะได้ฟ้าระเบิดไหมเนาะตอนนี้เราก็เปิดแอปดูเพื่อเช็คเวลาทไวไลท์ ส่วน ฟ้าระเบิดก็ อยู่ที่บุญและกรรมและ ตอนนี้ก็เช็คเปิดแอปเจ้านี่เลย Photopills ดูว่า Blue Hour มันเมื่อไหร่ แล้วเราก็ถ่ายตอนนั้นแหละ แค่นั้นเราก็ได้ทไวไลท์แล้ว
วันนี้คนเยอะมากนะครับด้านหน้าเนี่ยที่จริงพี่ติกะจะมาถ่ายตรงนี้นะพี่คนเสื้อแดงตรงนี้ เพราะว่าเจดีย์ของวัดอรุณเนี่ยมันจะ balance ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับแต่ว่าเรามาช้านะครับแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นด้านข้างแทนโชคดีนะครับที่วันนี้เอากระเป๋า F-Stop มานะครับเนื่องจากว่ามันมี cover กันน้ำนะครับสามารถวางไว้ที่พื้นโดยที่ไม่เปียกได้เนาะแล้วก็ ใครถ่ายตรงนี้เนี่ยก็ระวังนิดนึงนะครับถ้าน้ำสูงๆเรือมาเร็วๆเนี่ยน้ำมันจะสาดขึ้นมานะครับ สำหรับมุมฝั่งตรงข้ามวัดอรุณตรงนี้นะครับ เลนส์ที่เหมาะกับการถ่ายก็คือระยะ 24 35 50 แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะครับตรงนี้เนี่ย ก็ พี่ติก็ใช้ระยะประมาณ 24-35 เนาะใช้เลนส์ซัมยัง 24-70 f 2.8 นะครับ อยู่บนเมาส์ของ Sony เนาะ
ตอนนี้นะเราก็ ตั้งกล้องให้เรียบร้อยนะครับสังเกตว่าพี่ติใช้ระดับน้ำนะตรงนี้ทำให้กล้องมันนะ ได้ระดับนะไม่เอียงแล้วก็โฟกัสไปตรงจุดที่เราต้องการจะถ่ายเนาะแล้วก็ ISO พี่ติตั้งไว้200นะครับ100ก็ได้ตั้งไว้ต่ำสุดเท่าที่เราจะทำได้เนาะ ส่วนรูรับแสงเนี่ยพี่ติตั้งไว้แอป ที่8นะครับส่วนใหญ่ก็8ถึง11นะการถ่ายวิวแบบนี้เนี่ยมันจะได้ความชัดตั้งแต่ตรงกลางภาพยังขอบภาพเนาะถ้าใช้ f 2.8 เลยเนี่ยขอบภาพอาจจะไม่ชัดนะครับถึงแม้ว่า subject ตรงกลางจะชัดก็ตามเนาะแล้วก็ speed shutter เท่าไหร่ก็ได้เนาะถ้าช้าเนี่ยอาจจะต้องมีสายลั่นชัตเตอร์ นะเอามาช่วยนะครับตอนนี้ก็ แสงเนี่ยพี่ติก็ปรับให้มันประมาณพอดีพอดีนะครับ ถ้าเราดู histogram เนี่ยมันก็จะเห็นว่า มันจะอยู่ประมาณนี้ นี่ตรงกลางเห็นไหม ในหน้าจอมันจะดู over นิดนึงบางจุดนะครับ มีกระพริบกระพริบมานะครับ แล้วก็อาจจะปรับ นะ ให้มันไม่กระพริบก็ได้ โดยการกด under ไปหน่อยหนึ่งนะครับ เท่านี้ก็จะไม่มีจุดกระพริบละเห็นไหมจุดที่กระพริบอยู่ก็คือมันมืดเกินไปนะครับ เป็นสีดำพี่ติก็ไม่สนใจ เพราะว่าพอดึงได้นะครับ แล้วก็ไม่ได้สนใจรายละเอียดตรงนั้น เราได้ช็อตแรกที่จะถ่ายแล้วนะครับ ตกลงว่าวันนี้ฟ้าระเบิดนะครับ เป็นไงล่ะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้แรงมากแบบว่ากระจัดกระจาย อลังการนะครับ แต่ถือว่าเรา สามารถคาดเดาได้พอสมควรเลยนะ จากในแอปพลิเคชันนะ ซึ่งเดี๋ยวพี่ติ๋งจะมาเฉลยนะครับ ตอนนี้ขอโฟกัสเรื่องการถ่ายรูป twilight ก่อนนะครับ ตอนนี้เห็นไหมริ้วแดงๆข้างบนนะครับ จะระเบิดสวยเลยเห็นไหมโอ้โหมา กดสวยมาก เดี๋ยวพี่ตีจะลองใส่ฟิลเตอร์ไปเพื่อลาก speed ให้มันเมฆมันสวยๆกว่านี้หน่อยดีไหมโอเค เดี๋ยวเราหาฟิลเตอร์ก่อนนะ นึกก่อนว่ามีฟิลเตอร์อะไรอยู่ในมือบ้าง ฟิลเตอร์ 10 stop ก็จะมืดไปนะ ตอนนี้ twilight แล้วเราเอาฟิลเตอร์ 5 stop ก็พอ โอเค พี่ตีใช้ฟิลเตอร์นี่สิ1-5 stop ตัวนี้นะครับ ปึ๊บ นี่ตัวนี้ เนื่องจากว่ามันเป็น VND นะครับ เราสามารถปรับ ได้ ปรับแสงได้นะครับ ว่าให้มันอยู่ที่กี่ stop แล้วก็ VND ตัวนี้เนี่ยคุณภาพใช้ได้เลยทีเดียว พี่ตีเคยรีวิวไปแล้วนะครับ ใครสนใจเข้าไปดูในรีวิวได้เนาะโอเค เราใส่เข้าไปที่หน้ากล้อง ปื๊ดพี่ตีจะเอาสัก4 stop นะ เดี๋ยวพี่ตีจะลาก speed ปึ๊บ โอเคที่4 stop นะโอเค ทีนี้เรากลับมาดูที่ตัวกล้องนะครับ การใช้ f แคบนะครับ ภาพมันอาจจะ ไม่ค่อยคมนะเท่า f กลางๆอย่าง f11 แต่ว่าเราจะได้ speed ต่ำลงเนาะ30 วิเลยก็ยังได้นะเนี่ย ปึ๊บ ISO 100ถ้า ISO 100อย่างนี้นะครับพี่ติจะลด รูรับแสงลงมาหน่อยนะครับ มันจะได้ ปึ๊บรูรับแสงลงมา มันจะได้มีความคมอยู่เนาะเดี๋ยวกดไปเมฆมันจะพลิ้วๆริ้วๆสวยเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะออกเป็นไง จริงๆอยากได้สัก2 นาทีนะ พอได้อยู่เดี๋ยวเอาสายลั่นมา โอเค เราใช้สายลั่นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราดูผลของภาพเมื่อกี้ก่อนว่าเราได้อะไรเนาะ โอเค อ่ะ ปึ๊บ เห็นไหม ผิวไม้ผิวไม้อันนี้เห็นไหมมันจะนวลๆนะ เดี๋ยวเรามากกว่านี้อีก โอเค เราขอสัก2 นาทีนะ เท่ากับว่า2 stop ใช่ไหมชดเชยไป เป็น ISO 50 f 22นะครับ บัฟโอเค แล้วเราตั้งรีโมทที่2 นาทีเนาะ ตอนนี้เราจะตั้ง long exposure นะที่2 นาที แต่ว่ารีโมทตายเว้ย เฮ้ย รีโมทไม่ขยับโอ้ยแข่งกับเวลามากเลยอะ ทำไงดีอะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วปึ๊บ2 นาที ไฟไม่ติด สงสัย ใกล้ไปแล้วรีโมทตัวเนี้ยใกล้ด้องแล้วเนี่ย โอเค นะกด2 นาทีปึ๊บ เดี๋ยวมันจะ under นะเราต้องเผื่อ ISO ไว้นิดนึงเพราะว่า เนื่องจากว่าแสงอ่ะมันค่อยๆ drop ลงเรื่อยๆนะโอเคปึ๊บกดโอ๊ย
ปกติแล้วเราจะถ่ายทไวไลท์ด้วยการซ้อนภาพหลายๆภาพนะแต่ว่าช่วงเดือน 8 เดือน 9 เนี่ยวัดอรุณเขาเปิดไฟพอดีกับช่วงทไวไลท์เลยนะครับเท่ากับว่าเราไม่จำเป็นต้องมาเก็บ พื้นฟ้าตัวเจดีย์แยกกันนะครับวันนี้เราจะถ่ายเป็น one shot เลยพร้อมกับฟ้าระเบิดนะแล้วก็ภาพที่ได้นะมันจะออกมาได้แบบนี้เลยนะครับหลังจากที่เรา process เรียบร้อยแล้ว นี่เป็นไงฟ้าระเบิดเท่ากับว่าวันนี้ Mission Complete นะครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเรามีวิธีดูล่วงหน้ายังไงนะ
นี่นะก็คือ
โอเค
ฟ้าหลังฟ้าระเบิดไปแล้วนะครับตอนนี้ มันก็จะระเบิดน้อยๆหน่อยนี่สวยมากเลยโอ้ยสุดยอดทายถูกด้วยอ่ะนี่บรรยากาศคนมาวันนี้นะ สุดยอด ตอนนี้นะ ระหว่างรอ2 นาทีนะครับเทคนิคในการถ่ายทไวไลท์ที่ สมควรนะครับก็คือขาตั้งกล้องนะครับที่ดีๆมั่นคงแข็งแรงนะแล้วก็ฟิลเตอร์ ND สักตัวหนึ่งนะครับช่วยทำให้ภาพเนี่ยดู smooth ขึ้นเดี๋ยวเราดูพื้นน้ำแบบนี้2อันอันหนึ่งก็คือภาพนี้ ไม่ได้ใช้ ND นะครับ speed มันลดลงไม่ได้เยอะหรอก ส่วนภาพนี้ใช้ ND เห็นปะ speed น้ำมันจะนุ่มผิวไหวเลยนะครับนี่คือเทคนิคแล้วก็อย่าลืม สายลั่นเนาะสายลั่นเนี่ยช่วยได้มากซึบอ่ะเสร็จละเดี๋ยวเรามาดูกัน เมฆก็จะพลิ้วๆแบบนี้น้ำก็จะ พลิ้วๆแบบนี้นี่เห็นไหม เห็นไหมเมฆก็จะพลิ้วขึ้นนะครับ
แล้วก็ช่วงนี้นะครับก่อนที่ท่าเรือตรงนี้จะทำเสร็จนะใครมาหน้าฝนเนี่ย ก็จะได้บรรยากาศแบบนี้นะสะท้อนน้ำสวยๆนะครับ ลองเก็บกันดูถ้าหากใครเนี่ยกล้อง DSLR นะกำลังเก็บ มุมหลักอยู่นะครับเราก็สามารถใช้ iPhone เนี่ยเก็บบรรยากาศรอบๆได้สวยงามแบบนี้เหมือนกันเนาะลอง ไปทำกันดูได้
สรุปตอนนี้นะก็คือมันมาจากครั้งที่แล้วนี่แหละที่ตีไปทุ่งกระมังกับเพื่อนๆแล้วก็ คาดการณ์ว่าเฮ้ยเดี๋ยวคืนนี้มีทางช้างเผือกประมาณชั่วโมงหนึ่ง แล้วแต่ละคนก็ไม่เชื่อนะว่าเฮ้ยมันจะมีได้ไงฟ้ามืดฟ้าเน่าสนิทขนาดนี้ ก็เลย อยู่เพื่อท้าพิสูจน์กันสรุปว่าได้นะครับก็เลยพูดกันเล่นๆว่าโปรดเรียกข้าว่าขงเบ้ง ผู้หยั่งรู้ฟ้าดินก็เลยมาทำคลิปนี้ว่าเอ๊ะเราจะดูยังไงว่าฟ้าระเบิดแล้วเพื่อเป็นการชัวร์หรือไม่ชัวร์ก็เลยวิ่งมาพิสูจน์ที่ตรงนี้นะครับ เหนื่อยขอยืนพูดดีกว่าโอเคถ้าอย่างนั้นใครอยากรู้แล้วนะครับก็ ก่อนอื่นโหลดแอป Windy นะครับพอโหลดเข้ามาเสร็จเนี่ยมันจะมี2จุดที่เราต้องดูนะ สิ่งแรกที่พี่ตีดูเนี่ยก็คือ cloud นะครับมันก็จะเป็นแบบเป็นภาพสีสี area แบบเนี้ย พี่ตีดูก่อนนะครับพี่ตีดูว่ามันไม่ได้เป็นแถบสีระบายเต็มยังมีช่องว่างของฟ้าเปิดบ้าง เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ satellite นะครับพอกดเข้า satellite เนี่ยมันจะเป็นเมฆจริงในตอนนั้นๆนะครับเราก็จะคาดการณ์ได้แต่สิ่งที่ ทำให้เราคาดการณ์ได้ดีก็คือกด play นะครับเราจะเห็นการเคลื่อนไหวของเมฆถ้าเมฆเนี่ยมันมาแล้วว้าวแหว่งแหว่งนะครับเป็นจุดๆแบบนี้ไม่ได้โพลนเต็มฟ้ามีโอกาสที่ฟ้าระเบิดสูง นะครับพี่ตีก็ดู2อย่างนี่แหละประกอบกันนะครับแล้วยังมีพี่ตีก็ดูทะเลหมอกมีนู่นมีนี่อีกแต่ว่าทะเลหมอกเดี๋ยวเรา ไว้ในตอนต่อๆไปถ้าใครอยากรู้นะครับ แชร์กันเยอะๆและคอมเมนต์กันเยอะๆเดี๋ยวพี่ตีจะเข้ามาทำคลิปอื่นให้ดูอีก
สุดท้ายนี้นะครับการพยากรณ์อากาศนะครับก็ไม่สามารถที่จะคาดการณ์ได้เป๊ะๆนะครับเพียงแต่ว่ามันจะเพิ่มโอกาสให้เราถ่ายรูปได้สวยขึ้นนะครับและถ้าใครมีเทคนิคดีๆนะครับสามารถเข้ามาแชร์ให้เพื่อนคนอื่นในคอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับวันนี้ ไปก่อนนะพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ